ก็เรื่องน้ำเขาก็ต้องบริหารจัดการนะไปเลยเรื่องสำคัญแล้วพี่บ่าวเรื่องพักชำระหนี้และกระทรวงการคลังก็ออกมาตรการพักชำระหนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยด้วยค่ะ
ครับ
จากสถานการณ์อุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศนะทางบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางและภาคใต้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่การประกอบอาชีพและการดำเนินธุรกิจของประชาชนเป็นอย่างมากเพื่อให้เป็นปัญหานี้เป็นได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาตรการด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี 2567 ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจเป็นสถาบันการเงินที่มีกฎหมายเฉพาะจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐโดยการให้บริการทางการเงินแก่ประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเชิงพาณิชย์ซึ่งปัจจุบันก็มีทั้งหมด7แห่งนะได้แก่1คือธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส. 3คือธนาคารอาคารสงเคราะห์4ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย5ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย6ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและ7บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมค่ะ
ครับสำหรับมาตรการทางการเงินนะครับก็เพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้ออกมาตรการด้านการเงินทางมาตรการพักชำระหนี้ลดดอกเบี้ยและมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำครับอาทิธนาคารออมสินนะครับออกมาตรการช่วยเหลือด้วยการพักต้นนะครับลดดอกครึ่งหนึ่งนะครับนะนาน3 เดือนกู้ฉุกเฉิน0% ไม่มีหลักประกันอื่นกู้ซ่อมบ้าน 100% นะครับธนาคารธกส.เองก็ออกมาตรการพักชำระหนี้นะครับกรณีที่หนี้ถึงกำหนดชำระหรือว่าหนี้ค้างชำระรุ่นถึง3 เดือนนะครับสามารถปรับปรุงโครงสร้างหนี้ขยายระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน20 ปีกรณีที่หนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ
ค่ะ
ทางนี้กระทรวงการคลังก็จะติดตามนะครับสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะพร้อมจะออกมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและในเรื่องของน้ำท่วมนี่แหละครับ
อืมค่ะ
นี่เป็นภาคเหนือนะ